สวัสดีค่ะ วันนี้พิมเข้ามาในตลาดเวลา สามทุ่มห้าสิบห้านาทีนะคะ วันนี้เข้ามา สดึกเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตลาดวันนี้เป็นยังไง จะมีโอกาสให้เราเข้าออเดอร์ได้ไหมนะคะ Binary อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไปเทรดที่ Binary กันนะคะ เราไม่ไปดิจิตอลนะ แม้ แม้ดิจิตอลจะเปอร์เซ็นต์สูงกว่าก็ตามนะคะ เพราะว่า Binary หากเสมอเราไม่เสียตังค์นะคะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค วันนี้แท่งเทียนก็ <laughs> ส่งขึ้นซะ แข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราไปตีแนวต้านก่อนนะคะ แนวต้านอยู่ด้านบนนะคะ แนวต้านนี้นะคะ แนวต้านนี้มีเส้นกริดด้วยนะคะ เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ โอเค โอ้ เขาวิ่งขึ้นไปสูงเลยค่ะ ตีแนวรับนี้ไว้ด้วยนะคะ แนวนี้นะ แนวของโดจินี้นะคะ โอเค โอ้โห เขียวส่งสูงสวยมากค่ะ เขียวส่ง เดี๋ยวมองไกลๆหน่อย ขอดูแนว รับหน่อยนะคะ แนวรับหนึ่ง เดี๋ยวเอาแนวรับนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แนวรับนี้แข็งแรงนะคะ ต้าน อ่า แนวต้านนี้แข็งแรง ต้านหนึ่ง ต้านสองนะคะ ตีเนื้อด้วยนะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ วันนี้เราจะออกที่ สิบห้า เหรียญนะคะ ลงมาไหม ต้องลงมาลึกๆค่ะ พอดีเขาขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้ ปลายไส้นี้เลยนะคะ โอเค ขอเคลียร์แนวเก่าก่อนนะคะ เมื่อวาน พิมพ์ตีแนวนี้เลยแล้วกัน แนวนี้เป็นแนวต้านนะคะ ที่มีเส้นกริดด้วยนะคะ เส้นกริดคือเส้นนี้นะ เส้นนี้นะคะ อ่า ตอนนี้กรอบไซด์เวย์นะคะ ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่นะ ตีแนวล่างไว้เลยนะคะ เป็นแนวรับนะ แล้วมีแนวรับย่อยด้วยนะคะ แนวรับย่อยคือตรงนี้นะคะ มีเส้นกริดด้วย พิมพ์ตีเส้นกริดไว้นะคะ สิบห้า เหรียญนะคะ สองไม้ติดหยุดนะ แพ้สองไม้ติดก็หยุดเช่นกันนะคะ ลงมาลึกๆค่ะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ โซนนี้เป็นโซนแนวรับนะคะ แนวรับเป็นแรงซื้อนะ แต่ต้องลงมาถึงนะคะ ลงมาถึงนะ ไม่ถึงไม่ซื้อนะคะ เกือบถึงค่ะ เกือบถึงแต่ไม่ถึงนะคะ กรณีที่เราจะเข้าออเดอร์ กรณีที่เขายังไม่ถึงแนวรับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสที่จะแพ้ได้ เพราะว่าณจุดนั้นเนี่ยยังไม่ถึงโซนแนวรับค่ะ ยังไม่ถึงโซนแนวรับนะคะ แต่อาจจะมีแรงซื้อนิดนึงที่จะดีดเขาขึ้นได้ แต่ก็มีแรงขายเทลงมาได้ มีโอกาสเสี่ยงนะคะ เขาต้องมาเข้ามาถึงโซนที่มีแนวรับก่อนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วแท่งเทียนวิ่งลงมาชนแล้ว วิ่งลงมาชนแนวรับแนวต้านที่สำคัญแล้วเขาจะดีดขึ้นทันทีค่ะ คือไปใน คือโดนดีดอะนะคะ นะ นะ เขาต้องลงมาลึกๆนะคะ ข้างบนมีแนวซ้อนนะ แนวนี้นะคะ ที่จะดีดเขาลงนะ เป็นแนวซ้อนนะคะ แต่แนวรับนี้มีโอกาสส่งเขาขึ้นนะ แนวรับเขียวนี้นะคะ อาจจะส่งเขียวแท่งนี้ขึ้นได้นะคะ ข้างบนก็มีแนวซ้อนด้วยนะคะ โอเค ส่งเขียวขึ้นนะคะ ส่งเขียวขึ้นจากเดิมที่เขาเคยส่งขึ้นได้นะคะ เขาก็ส่งขึ้นอีกนะคะ โอเค ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน อ่า ตัวนี้ก็กรอบไซด์เวย์นะคะ สำหรับ เอ ซี เอ ซี บนสุดเป็นเส้นกริดนะคะ เป็นแนวต้านที่เป็นเส้นกริดนะคะ ดีดแท่งเทียนลงแล้วก็ส่งแดงลงนะคะ ตอนนี้เขามาที่กรอบราคานี้นะคะ กรอบราคานี้ ข้างบนนะคะ เป็นแนวต้านที่โซนนี้นะคะ พิมพ์ตีไว้นะคะ ตีไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนภูเขาหนึ่งนะคะ แนวต้านย่อยหนึ่งนะ อือหือ โซนนี้ก็เป็นโซนแนวย่อยนะคะ โซนโดจินี้นะ เป็นแนวย่อยนะ เคยต้านราคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แท่งนี้นะคะ แล้วก็ต้านนี้นะคะ มีโอกาสที่จะต้านได้อีกนะคะ เดี๋ยวดูดู ห้า วิหน่อยค่ะ ขอดู ห้า วิกราฟวันนี้หน่อยเป็นยังไง อืม โดนเทลงมาแล้วนะคะ โดนเทลงมาแล้ว เขามีเส้นกริดตรงนี้ด้วยนะคะมีเส้นกริดตรงนี้นะ โซนแนวรับนะคะ เขาอาจจะพับตัวกรอบไซด์เวย์โซนนี้ได้นะคะ โซนนี้นะคะ โซนนี้ จะไซด์เวย์อย่างนี้นะ อ่ะ เราดูค่ะ ตรงนี้เคยต้านราคาไว้ได้นะ โซนนี้นะคะ ถ้าดูที่ห้าวินะ ดูที่ห้าวิ อ่า น่าจะขึ้นไปแล้วล่ะค่ะเนี่ย น่าจะขึ้นแล้วล่ะ โอเค สวยงาม กรอบไซด์เวย์ที่ห้าวิ วันนี้เห็นชัดนะคะ เห็นชัดนะ เห็นกรอบการวิ่งของราคาชัดเจนนะคะ มาที่แนวรับโดนดีดขึ้นนะ ข้างบนมีแนวต้านก็โดนดีดลงนะคะ อือฮึ ข้างบนมีแนวต้านนะ แต่โลเขาเริ่มสูงขึ้นนะ โลเริ่มสูงขึ้น มีโอกาส มีแรงขายนะ มีโอกาสนะคะ อือฮึ โลตรงนี้นะคะ เริ่มสูงขึ้นนะคะ โลเริ่มสูงขึ้น ไฮก็เริ่มขึ้นนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อได้นะคะ วันนี้ reject ไม่แรงเท่าไหร่นะ reject ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ลงมาน้ำเงินมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ อืม น่าจะไปแล้วล่ะค่ะเนี่ย อ่า รอดูค่ะ รอดูเขานะคะ วันนี้กราฟวิ่งดีนะคะ ไม่แรงมากนะคะ ไม่แรงมากนะ วันนี้ปิมพาดู ห้าวิด้วยนะคะ ดูกราฟ ห้าวินะ วันนี้กราฟไม่แรงมาก หามองหาค่ะ แนวรับแนวต้านที่สำคัญมองหานะคะ นี้เป็นแนวรับนะ เคยเป็นแนวรับนะคะ โซนนี้นะ ตอนนี้กรอบไซด์เวย์นะคะ กรอบแคบนี้นะคะ กรอบนี้ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ลงมานี่เลยนะ แนวเส้นกิจนี้นะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว อือหือ แต่โลเขาเริ่มสูงขึ้นนะคะ อ่า โอเค วิมเข้าออเดอร์ลงไป อ้าว เข้าออเดอร์ไม่ได้ อ่ะ อาจจะโชคดีนะคะ อาจจะโชคดี เพราะว่าเขาทะลุขึ้นไปแล้วนะคะ เขาทะลุขึ้นไปแล้ว ฮะ โลเขาเริ่มสูงขึ้นนะ ไฮเริ่มสูงขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราเข้าออเดอร์ไป ถ้าบิมจำไม่ผิดบิมน่าจะเข้าออเดอร์โซนนี้นะ แต่กดไม่ติดแล้วนะคะ เพราะว่าหมดเวลาก่อนนะ เขาจะไต่ขึ้นไหมเนี่ย หรือว่าจะโดนเทลงเอ่ย ว่าไง ว่าไง อือหือ มีสัญญาณของการวิ่งลงนะคะ แก๊ปกระโดดลงมาด้วยนะ อ่า แต่โดนแนวรับดีดขึ้นนะคะ โอเค อ่า ค่อยๆดูค่ะ เขาลงมาแล้วค่ะ จากด้านบนนะคะ เส้นขีดด้านบนนะ ลงมาที่แนวรับนะคะ ลงมาที่แนวรับ เจอแนวรับดีดขึ้นนะคะ ขึ้นพยายามขึ้นไปข้างบนอีกแล้วนะคะ พยายามขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว พยายามขึ้นมากเลยนะ เขาพยายามขึ้นมากนะคะ เป็นกรอบไซด์เวย์นะคะ กรอบไซด์เวย์ แล้วก็โดนเทลงนะ อ่ะ เดี๋ยวดู หนึ่งนาทีหน่อย อ้าว ไส้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ปล่อยก่อน ไปก่อน ยืนบนแนวนะคะ แต่โดนแนวซ้อนสีน้ำเงินที่พิมพ์ตีไว้เนี่ยดีดลงนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อนี้นะที่ดีดเขาลงนะคะ แล้วก็จะสู้กันอยู่โซนนี้อยู่นะคะ เพราะว่าปลายไส้ก็จะดีดขึ้นนะคะ บนก็ดีดลงนะ เตรียมตัวค่ะ อ้าว ทำไมบิวเข้าออเดอร์ไม่ได้เอ่ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เดี๋ยวขอ refresh หน้าก่อนนะคะ กลัว ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเข้าออเดอร์ไม่ได้นะอืม ก็น่าจะได้นะคะ ลงมาอีกหน่อยค่ะ ลงมาอีกหน่อย โอ้ เข้าออเดอร์ไม่ได้ อ๋อ โอเคค่ะ รับทราบแล้วค่ะ ไม้นี้สูงสุดได้แค่ สามสิบเก้า เหรียญนะคะ แล้วก็กดลงได้แค่ แปดสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถกดเข้าออเดอร์ได้นะคะ โอเค ไม่เป็นไร เป็นโชคดีนะคะ เป็นโชคดี มาค่ะ มาที่แนวรับอีกแล้วนะคะ ไม้ที่สองนี้ แปดสิบเจ็ด เหรียญ <laughs> เราอาจจะกดเข้าออเดอร์ไม่ได้ก็ได้นะคะ วันนี้เขานิ่งมากเลย โอเค อ่ะ ลองลุ้นกันค่ะ ลุ้นกัน อ้าว โดนเทลงแล้ว ว้า อ่ะ ลุ้นกันค่ะ ไม้นี้นะ จะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไง จะขึ้นหรือลงนะ ลุ้นกันนะคะ โดนเทจากด้านบนนะคะ โดนเทจากด้านบน อย่าเพิ่งลงมาน้อง ขึ้นไปก่อน โอเค ชนะไปนะคะ ไม้แรกนะคะ ไม้แรกของวันนี้ชนะไปนะคะ โอเค โอ้โห ฉิวเฉียดมากนะคะ ฉิวเฉียดมากนะ อ้าว เมื่อกี้นี้ปิม อ๋อ ตกใจนึกว่าตัวเองเข้าออเดอร์ที่ห้าวินะคะ จริงเราเข้าออเดอร์ที่หนึ่ง หนึ่ง แท่งเทียนหนึ่งนาทีนะ แต่ว่า แต่ว่าเราไปดูที่ห้าวิ ไปลุ้นที่ห้าวิกันนะคะ โอเค เขากำลังจะวิ่งชนแนวต้านนี้นะคะ แนวต้านนี้นะ ภูเขานี้นะคะ มีโอกาสโดนเทลงได้นะคะ เขาเคยเทแดงลงเยอะมากเลย แนวต้านใหม่เป็นแนวรับเก่าแบบนี้สวยนะคะ แบบนี้สวยมากนะ เอาแล้ว เอาแล้ว แนวนี้สวยนะคะ แนวนี้สวยเลย บอกเลยว่าสวยนะคะ แนวนี้ ปิมใส่สีขาวไว้นะคะ อ้าว แต่ดูเหมือนจะทะลุได้จังเลย ว่าไง ขอดูเขาก่อนนะคะ วันนี้ อ้าว โดนเทลงแล้วค่ะ เยี่ยม ทะลุได้เหรอคะ เก่งจังเลย รอแท่งนี้จบก่อนนะคะ เพื่อให้ เพื่อดูว่าเขาจะขึ้นต่อหรือว่าเขาจะลงนะ รอแท่งนี้จบนะคะ อ่า มาที่แนวรับนะ อ่า โดนเทจากปลายไส้นะคะ โดนเทจากปลายไส้นะ เห็นชัดเจนมากนะคะ อือหือ ว่าไงน้อง โดนเทลง ปิดก่อนนะคะ เอ็น ซี
Samurai sword on my back.
ว้าว
Dog.
โอเค พิมพ์เข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ สำหรับออเดอร์ที่สองนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แพ้ก็ไม่เป็นไร ลุ้นกันนะคะว่าจะรอดไหมนะ ออเดอร์ที่สองนะคะ แรงขายเยอะนะคะ แรงขายเยอะเหลือเกินนะคะ ออเดอร์นี้ ไปค่ะน้อง ขึ้นไป เจอเส้นกิจนี้นะคะ เทลงนะ เจอเส้นกิจเทลงนะคะ ข้างล่างเป็นแนวรับนะคะ แนวรับมีแรงซื้อนะ ลองดูว่าจะขึ้นได้ไหม รอดูนะว่าจะขึ้นได้ไหมนะคะ ถ้าขึ้นได้ก็จบงานเลยนะคะ อ่า ลุ้นกันค่ะ ยี่สิบวิค่ะ น้องขึ้นไปก่อน ยี่สิบวิค่ะ สิบเก้านะคะ อือหือ โอ้โห เสียวสยองขวัญมากเลยค่ะ สิบ สิบวิค่ะ ข้างบนมีแนวต้านนะคะ ข้างบนมีแนวต้าน ข้างบนแนวต้านปลายไส้นี้นะคะ ปลายไส้นี้นะ ที่จะเทเขาลงนะ โอเค ไม้นี้สวยค่ะ จบสวยนะคะ วันนี้สองไม้ติดหยุดนะคะ สองไม้ติดหยุดจบที่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันที่ หนึ่งนาที ออเดอร์นี้เป็นยังไงบ้าง อ่า โอเคค่ะ มาที่จุดแนวรับนะคะ จุดแนวรับนะ เดี๋ยวบีมเก็บภาพก่อนนะคะ สองไม้ติดหยุดนะคะ ตามเป้าตามวินัยนะ วันนี้ก็เก็บกำไรไปนะคะ โอเค ใช้เวลาไป สิบหก นาทีนะคะ ใช้เวลาไป สิบหก นาทีนะ ในการเทรดของวันนี้นะคะ อ้าว มาแนวรับอีกแล้วค่ะ แต่ไส้ยาวเหลือเกินค่ะ ไส้ยาวเหลือเกินนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มมีแรงซื้อเข้าที่ตรงไหน แต่ที่แน่ๆคือเส้นกิจนี้มีแรงซื้อนะคะ มีแรงซื้อเข้าแน่นอนนะคะ เคยดีดแดงนี้ขึ้นนะ แต่ถ้าเขาวิ่งลงมาแค่นี้ แค่นี้ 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 อาจจะแพ้ได้นะคะ อาจจะแพ้ได้ เพราะไส้ยาวเหลือเกินนะคะ ดู ไส้ยาวมากนะคะ โอเค วันนี้ค่อนข้างเทรดดึก ดึกหน่อยนะคะ ดึกหน่อย อ้าว มาแนวรับนะคะ โซนแนวรับนะ ลงมาอีกจะซื้อขึ้นให้ดูนะคะ เพราะว่าโซนนี้มีเส้นกิจด้วยนะ เห็นเส้นกิจไหมคะ เส้นกิจที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามสองห้า นะคะ ตรงนี้ ปล่อยเลยค่ะ โอเคนะ วันนี้จบงานแค่ แค่นี้นะคะ สิบเจ็ด นาทีดึกแล้วนะคะ เผื่อบิมจะอัปโหลดคลิปก็จะดึกไปกว่านี้อีกนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตามเป้าตามวินัยเนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ